อ๋อครับ ต้นไกรในตำนานนะครับผมของเฮียบ๊วยนะฮะ เดี๋ยวจะยกไป ทำแล้วนะฮะ เข้ามาได้ไงเฮีย โอเคครับ ไกรในตำนาน เตรียมชำแหละครับ ดูฐานรากครับผม
ใครศึกษาไหมอ่ะ
สุดๆเลยนะฮะผาย
สมัย อะไรนะ
นี่กบผ้าไว้นี่ตอนแรกดูก็ไม่เท่าไหร่นะเฮียพอเปิดผ้ามันเนี่ยโอ้โห ดูนะฮะโอ้โหไซส์ใหญ่ๆ
ได้เรื่องนี้
ริดใบเสร็จเรียบร้อยนะครับ
บ้านเราน่าจะทำ
ไว้ เข้าลวดทีหลังนะครับผม ดูฮะโคน ใหญ่เป้ง วันนี้ เกือบ30 ปี เดี๋ยวเอารูป ครั้งแรกเลยนะฮะรูปตอนเป็นเด็กๆนะฮะขึ้นให้ชม เดิมแถวนี้ยังมองเห็นหินอยู่นะครับผมอันนี้อมหายหมดแล้ว ตอนนี้เฮียทำตกแบบเอี้ยวกลับนะฮะ เดิมเราเคยเป็นตกตรงลงไปนะครับผมนี่เฮียทำตกแล้วก็เอี้ยวกลับมาหน้านะครับ เราติดตามชมกันต่อนะครับ